กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีแล้วก็สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็อาหารเช้า มีพันข้าวปุ้น
สบายดีป้าลุง
พ้อกันอีกแล้วกับบ่าวต่าย บรรยากาศยามเช้าๆ ตอนนี้ก็สิประมาณอยู่ 8 โมงเช้าพี่น้อง กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กินข้าวกินน้ำ มื้อนี้ก็ได้เมนูพันข้าวปุ้นแซ่บๆ พี่น้อง มา มาพี่น้องมา โอ้ย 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 สบายดีป้าลุงไว้
สบายดีป้าลุง
หลานสาวกะ
สบายดีป้าลุง
โอ้ หลานสาวก็ได้ นั่นน่ะ อุ้ย
จ้าป้าลุงด้วยค่ะ
ถือจ้าด้วยลูก
แม่อาหารของมักเขาแม่ได้อพี่น้อง พันข้าวปุ้น สุดๆ เลย
มาเด้อป้าลุง กินนำกันป้าลุง
กินพันข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
แม่น้องแพรเว้นมากิน แม่น้องแพร มาโถ เป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่
แซ่บป้าลุงเอ้ย
เฒ่าแม่เพิ่นจัดพี่น้อง ปิ้งปลานิลตัวใหญ่ พันข้าวปุ้นแซ่บๆ
ผักสลัดก็เอามาจากสวนเฮาเองพี่น้องเอ้ย
แม่น ผักก็ผักสดๆ มาจากสวนเฮาเลย
ผักกันหอมสะระแหน่ก็เอามาจากสวนเฮาเอง
นี่นี่นี่ อันนี้คือสลัด สลัดกรอบที่เฮาปลูกนั่นแหละ อันนี้ผักเสริมสะระแหน่ มาจากสวนเฮาเลย
กินบ่ลูก
ผักสดๆ ใหม่ๆ
บ่ยากไก่ผูพี่น้องเอ้ย
แซ่บคักแซ่บแฮง
น้องแพร น้องบัวแก้วกินบ่ลูก บัวแก้วกินบ่ กินบ่
มาตะ มาเด้อ มาเด้อทุกคน แซ่บๆ นำกัน บิ๊กบูมไปไสเนาะ โอ้ บิ๊กบูมไปหลิ้นแล้ว โอ้บัวแก้ววะหือ
มามามาหากัดหางปลา
น้องน้อยก็อยากกินน้ำปลาลูกเลย
อืม ตุญาปลาดุงว่ะตุญา ตุญา
ดูจ้าจ้า จุดยางงามๆจุดยางงามๆจุดยางงามๆก่อน
นะ
โอ้ยอยากหายเอื้ออีก
วาย ตีไก่ไม่ถูก
นั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆ
กินกินกินใช่บ่ใช่บ่น้องแพร
แค่ปลาลูกเลย เอาเลย
เดี๋ยวสิไปใช้นะลูก
รัดกรอบห่อได้
<laughs> อยากหายอีก มาพี่มา มาพี่
มามามาไหม มามาไหมลูก มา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  อัม มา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 
โพดว่างามผักเสริมก็ดี
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผักสลัดเฮากับพ่อโตกินบอดไว้แล้วพี่น้อง
งามคักพี่น้องเอ้ย กินจะได้ไม่ไหวหลายโพด
ผักบุ้งก็ยาวขึ้นแหละ
ผักบ้งกับงัวกินป่งขึ้นมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ป่งขึ้นมาใหม่ งามคัก
น้องน้อย
มาส่องเบิกป้าลุงอีก
น้องน้อยมาส่องเบิ่งป้าลุงปลาลูกเลย
นั่งลงลูก
มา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 
เด้อเปล่ากินพันกับพุทธ
เหลือแต่ผักบุ้งกับผักสลัดบ่เป็นแม่ที่อ่ะพี่น้องเอ้ย
ผักสลัดแล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ผักเสริมสะระแหน่
ผักบุ้งนี่ มื้อหน้าสิชวนนั้นบ่าวต่ายเฮ็ดสิ้นดาดหรือว่าหมูกระทะกินบ่ลุงเอ้ย
ร้านเช้าว่าอยากกินหมูกระทะเพิ่นว่า
ผักบุ้งมันวงยาวเลยบ่ลุง
หมูกระทะกะจัด ให้มันยาวๆกว่านี้ก่อน
ผักอันหอมอันนี้ก็งามค่ะพี่น้องเอ้ย
นางเอ้ยนาง มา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 ลงมา
ผักเสริมสะระแหน่เฮานี่ถือว่าสุดยอดเนาะ
แม่น
มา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 
2-3 เหงา 4-5 เหงานี่แหละเต็มนานแล้วมันลามไป
คันปลูกหลายป้าโต
มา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 
ฮอดที่ได้ขายพี่น้องเอ้ย
ผักเสริมสะระแหน่นี่เฮาพอปลูกไว้หลายๆอยู่ได้ถ้าว่าเฮามีดินบ่อน
มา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  มามา
ที่ว่าน้ำบ่ท่วม
มามามา
ปลูกไว้หลายๆมันสิได้ขายตลอด ปลูกไว้จักนานใหญ่ๆหนึ่งเนาะท่าแม่
แม่น
ได้ขายตลอด
จักหน่อยปีใหม่ลาวนี่พี่น้องเอ้ย ขายดี
แต่ว่าของเฮามันบ่มีพื้นที่หลายส่วนหลายก็มีแต่บ่อนไร่นาไร่นาเราปัดจักหน่อยเราอยากให้เฮ็ดนาเราก็เลยบ่ได้ปลูกใส่ไร่นา ถ้าเป็นผักตัวนี้นี่มันสิ ระยะสั้นๆคือผักบุ้งผัก
เขือเทศกับพวมงามพี่น้องเอ้ยงัวกัดปงขึ้นมางามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย
เป็นหมากดกๆ เราปลูกหมากถั่วแล้วก็ผักทองใส่ ทองหมากอึอะไรพี่น้องใส่พอได้กินยอดมันอีกแล้วก็ มันเป็นหมากครับพอได้หมากมันพอได้ดอกมันมากิน ยังอย่างหนึ่งยังอยากปลูกอยู่พี่น้อง อยากปลูกอันโอ้ลูกอยากปลูกผักบัวดอก แต่ว่าเราบ่มีแนวมัน ผักบัวจะเป็นดอกเขาได้ทำไม
ผักบัวเวียนเล่นล้วนใหญ่ๆ เป็นดอก
โอ้
โดย
คือเฮาปลูกปลายนี่เด้
โอ้ หัวใหญ่ๆ ส่ำประมาณส่ำไข่ไก่ใช่บ่
เป็นดอกเลย แม่น้องแพรปลูกปีกายนี่เด้ เป็นดอกเป็นหัวพร้อมพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
น้าบ่าวเพิ่นจะชวนบ่าวต่ายไปตึกแหอีก
ไปมุดแหอีกมื้อนี้ เอ้า คำใหญ่ๆ แซ่บๆ โอ้ น้องสันติ เปลี่ยนแบบพี่น้อง กินกับน้ำข้าวปุ้น กินกับน้ำยาข้าวปุ้น มื้อน้ำยาข้าวปุ้นปลาค่อใหญ่แหละ ยังบ่ได้เบิด
ยังอยู่ปะลุง
เอาใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ แล้วก็เอามาอุ่นกิน โอ้ย แซ่บคักโพดโพพี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่ได้กับน้องสันติมื้อก่อนๆ นั่นแหละ ถือว่าสุดยอด สุดยอด ม่วนคักเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ซึ่งว่าสิได้ไปลุยอีก คันอันนะครับ น้าบ่าวบ่ไป เฮาก็ไปกับน้องสันติ หรือว่าคันอันนั้นก็ไปกันสามคนสี่คนนี่แหละพี่น้อง
เด็ดไปสิแห้งโป่งแล้วค่ะ
ผักก็งามๆ สดๆ จากสวนเลย
กินของเฮาเองพี่น้องเอ้ย
สลัดกรอบ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายและก็ครอบครัวเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ